แม่ พักทำไมเราเตะต่อเลย จะพักทำไมไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่คู่นี้
อันนี้เป็นคู่สุดท้ายใช่ไหมครับอาจารย์หนุ่ย
คู่สุดท้ายในรอบสิบหกทีม
โอเคครับ
เออ นี่ครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปพลาดปุ๊บนี่อาจจะแบบ แพ้ได้เลยครับคู่นี้
ไม่มีที่ว่างสำหรับผู้แพ้ครับตอนนี้ครับรอบตั้งแต่รอบนี้เป็นต้นไปครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ยังคลึงยังเคล้ายังคลึงกันอยู่ฮะขวาก็ไปโอ้โหยังติดเจ้าเจมส์ฮะ
โอเค ซื้อให้อาจารย์
คู่นี้สูสี เอาครับตอนนี้เจมส์นาวาไปให้อาจารย์เอ็กซ์ จังหวะนี้ชาญวิทย์ชาญวิทย์มาลูกนี้โอ้โห
ยัง
เกือบไปครับ
ยังติดนะฮะนักเตะญี่ปุ่นของลูกเต่าครับ
ชื่อ
คิบูระครับ
อีกครั้งหนึ่ง <laughs> นี่ถามอีกครั้งหนึ่งชื่อเริ่มเปลี่ยนแล้วญี่ปุ่น
ได้รอบเดียวครับ
อ๋อ
เจ้าออสครับ ขวาลูกนี้โอ้โหยังติดเตอร์จานเอ็กครับโอ้โห
กิจจาวัฒนะครับหมายเลขสิบเก้ากัปตันทีม มาถึงจังหวะนี้ชาญวิทย์ชาญวิทย์ยังไงแล้วยิงลูกนี้ไม่ผ่านพงศธรหรือว่าเจ้าเอ ดีครับ ถ้าใครเกิดทันชุดนี้นะครับเนี่ยชุดกีฬาแห่งชาติแล้วก็ชุดเดินสายของ จังหวัดนครนายกนะครับเนี่ยทีเด็ดครับ
ไอ้เมื่อกี้ดูจากภาพช้านะเข้าแล้ว
เข้าประตู
เข้าเบ้ากลืนหรือเปล่าปัญญากลืนไปหรือเปล่าผมไม่รู้นะผมไม่แน่ใจนะ
เดี๋ยวเปิด วี เอ อาร์ ดู
ดู วี อาร์ ดูแล้วเมื่อกี้เป็นไง
แม่งไปยืนอยู่ตรงถังขยะก็ดีอยู่แล้ว
เจ็ด
โอ้ตอนนี้ ผมรวบไปแล้วมื้อเที่ยงกับมื้ออันนี้รวบไปแล้ว
มาดูสองทีโอ้โหลูกมงมงเข้ามีมาแล้วนะจานรายการนี้
ใช่ครับ
บอลนี้จานเอก
ทีมเล็กซ่านะผมครับผม
อ่าเจ้าเจมส์ เจมส์เจ้าเอกไม่ผีหลามนี่แหละตีบุตรปังคุงโอ้โห
ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเลยฮะลูกนี้
ครับผมยังกับสายน้ำ ดูสีนะครับผู้นี้ นี่เจ้าออส บอลย้อยทีหนึ่ง
ตอนนี้นะฮะผมรอดูคนเดียวฮะเคเดด้าครับ
ใคร
เด็กเคด้า โอ้โหเจ้าเอ็กซ์อ่านทางให้ดีแสบเข่าแสบนิดนึงนะ
ผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าถ้าเกมตื้อๆกันอยู่เนี่ยอาจจะได้เห็นนะครับ
อาจจะได้เห็นฮะ
โจโจ้คู่หูเจ้าออส
เพราะว่า คนดีๆเขาไม่ทำกันนะรองเท้าสตั๊ดครับเอาพื้นออก
แล้ว
ใส่รองเท้าฟุตซอลไปเอาพื้นฟุตซอลใส่ครับ
มา
โอ
ดูครับ
แล้วตู้
มีเสื้อ
ยิงลูกนี้ติดจาเล็กโอ้โหจาเล็กเหนียวจริง
ร้านเสื้อเอามาแจกอีกแล้ว
มาแล้วนะมาแล้วนะมดนะครับนี่นะฮะ
เออ ปทุมคงคา
ปทุมคงคาชุดใหม่ของเขาเลย
ชุดใหม่ชุดใหม่
ชุดใหม่ปทุมคงคา
เนี่ยจากที่ผมบอกร้านมันจะเจ๊งตอนเนี้ยตอนเอามาแจกนี่แหละ
นี่
เออ
อ่า
โอ้ย เอ็กซ์ แอล ที่ก็ใช้ผมเองเนี่ย อันนี้ทีมต่อโอสถ
ต่อโอสถนะเสื้อของใครโอเพชรหรือเปล่า
เอ อ
อ่านี่นะต่อโอสถนะยอดทีมเดินสายหนึ่งทีม
เออ แฟรงกี้หรือเปล่า แปดสิบ ห้างทองลุงโลด
โอ้โห เชล เชลอีกแล้ว
ห้างทองลุงโลดครับลุงโลด
ทางของลุงโลด
อันนี้อะไรฮะ
ยิ้มสระบุรี
เอ
โอ้โห
อ เอ๊ะ ทุก
รอบสี่
ทุกตัวที่ไซส์ เอ็กซ์ แอล ผมหมดเลยนะเท่าที่ดูอ๋อเอ้ยตาไหล
อ๋อที่สี่ไอ้นี่ของผมเลยนะเบอร์ L ตัวนี้นะ
เออ
ตัวนี้ไม่ธรรมดาอันนี้ปางเกิดหรือเปล่า
สน สนใจบอลก่อนครับ
โอ้โหปางเกิด
สนใจบอลก่อนฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้อ่าโอเคผมทายถูกแล้วนะได้หนึ่งตัวแล้ว
เนี่ย ตอนนี้มีแบรนด์อะไรต้องรีบเอามาโปรโมท
อ่า
เดี๋ยวมืดๆเนี่ยเดี๋ยวแบรนด์ของพักแม่งถึงจนถึงพิธีปิดเลย
มันมันเดี๋ยวมันมา มันโทรหาผมแล้ว
ใช่เหรอ
บอลมันจะจบแล้ว
นี่ ทู เอส Sport ก็มีจากเชียงใหม่เลยนะ
โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เออ มีเยอะมีเยอะ
ติดต่อได้ได้โอ้
โอ้โห
ย
กิจจาวันชนะครับ
เจ้าออสของเรานี่เองและพริกขี้หนู
หมายเลขสิบเก้ากัปตันทีมนะครับ
โอ้โหกัปตันทีมยิงไปแล้วนะ ยิงไปด้วยชาดิใจกืนปัญญาไปด้วย
ว่าไง
โอ้โห เอาแล้วลูกเต่าต้องเปิดเกมแล้ว เจ้าเจมส์ โอ้ ย ตีแล้วซ้ายเจ้าเจมส์นะซ้ายจากไกลตัวหนึ่ง
โอ้ไม่ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเกมคู่นี้
นาวาครับ
เราว่าเราว่าชุ่มฉ่ำนะ
ซ้ายอันตรายฮะ
ทันควันครับทันควัน
ทัดขวานหนาวแล้วประตูอย่างนี้อะไรเกิดขึ้นได้ อยู่ที่จังหวะและการเทียบทำและก็แรงของนักกีฬา โจยิงมาโหติดนะครับคู่นี้คู่หน้านี้รู้สึกจะเป็นยาวโจโจ้หรือเปล่าโจโจโจ้
โจโจ้
เจ้าออสเอาแล้วเจ้าปัง โอ้
โอ้ย
หลุดเดียวเหลือจะเชื่อ
ลูกนี้จะเป็นเดเคน่าเป็นไง
เหลือจะเชื่อ
ถ้าเป็นเดเคน่าเป็นไงครับ
โอ้โห เดียวเดียวเหลือจะเชื่อ
ถ้า ลูกนี้ถ้าเป็นเดเคน่านะยิงไปชนคานก่อนแล้วพุ่งไปโหม่งอีกทีหนึ่ง
นู่นน่ะ โอ้โห เอาแล้วนะ ผู้จัดการทีมนะ กระตุ้นแล้วอย่าเมอผู้จัดการทีมลูกเต่าอย่าเมอนี่นะดูการแต่งตัวของผู้จัดการทีมลูกเต่านะนี่นะนี่นะ
เออ แต่งตัวนี่ตามระเบียบการแข่งขันเลย
ตามแบบนี้นะครับนี่นะครับ
จะเป็นโค้ชได้ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อน
ใช่ ดีนะฮะตัวอย่างที่ดีนะของแต่ละทีมนะฮะ
ใช่ครับ
เสื้อ ถุงเท้ารองเท้าผ้าใบนะฮะนี่นะแล้วยืนหัวสนามอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
ถูกต้องนะฮะอย่างนี้ตัวอย่างที่ดีนะครับขอบคุณครับ
เป็น เป็นโค้ชนี่ไม่ต้องใส่สนับแข้งก็ได้
ใช่
อ่าเราอนุโลม
อ่าทุโลก
เออที่จริงเขาไม่เขาไม่มีใครใส่หรอก
แต่ผู้เล่นไม่ได้นะผู้เล่นไม่ได้
ไม่ได้ต้องใส่สนับแข้ง
เราอย่าคิดผมเห็นวัยรุ่นบางคนนะที่แบบไม่ใส่นะเขาบอกผมบอกคือมันไม่ถนัดหรืออะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ครับ
แต่คุณมันช่วยเหลือคุณได้นะฮะมันช่วยเหลือคุณได้
ถ้าพวกที่ไม่ใส่สนับแข้งส่วนใหญ่แล้วไปไม่ถึงรายการไทยลีกหรอกครับ
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงนะไม่ถึงนะ
ได้ได้ถึงแค่รายการไทยบ้านเท่านั้นนะครับ
ใช่ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะบอกเลยในเกมกีฬาฟุตบอลนะฮะอุบัติเหตุ เอาแล้วสองสองโอ้โห ถึงจะไปหรือเปล่าหรือยังไง
ไปครับ
นี่นะเบอร์เจ็ด เจ้าโจ เมื่อก่อนนี่ก็ตัว ลีกเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ ไปฝึกกับราชนาวีครับ
ราชนาวีเหมือนกันนี่จอดโอ้โหจอดแปะลูกนี้เน้นๆเลยออกเสาไป
หมายเลขสิบเก้านี่ทอนะครับ
โอ้โหดูออกน้องไอ้น้องไอ้ น้องไอ้ดูด้วยนะน้องไอ้
ไม่ตอนแรกอะ
แล้ว พี่เขามาดูด้วย
อย่าวิ่งสุ่มสี่สุ่มห้านะฮะ
นี่นะทำไม
ลมเข้าท้องฮะ
แล้วเป็นไงวิ่งไปเลยนะ
เลอะเอื้อกเอื้อกเอื้อกฮะ
โอ้โห
เวลาเวลาวอร์มไม่ได้หนักแน่นเท่าไหร่นะแม่งอาศัยเขย่าแผงกั้นเขย่าแผงกั้นให้ผู้จัดการทีมหันมามอง
อาหารมองว่ากูเนี่ยวอร์มรอแล้ว
เออ โอ้
ดูเลยนะนี่นะ แล้วเราไม่ได้ไปสนใจเขาทำไมไม่รู้นะ
เออ
เราไม่ได้ดูในเกมอ่ะ
เออเอามาดูคู่นี้ครับ
ว้าวโห
โอ้โห
เอาแล้วอยากยุงส่งประพาสลงไปแล้วไม่ธรรมดานะตัวนี้นักเตะปาติบุริสเต้ ประพาสภูละหงนะ
คนนี้หรือเปล่าที่โทรมาเมื่อกี้ อ๋อ เมียโทรมาสังเกตเมียโทรมาแล้วจะเงียบ ขนาดเมียไม่โทรมาแค่มองหน้าเฉยๆก็เงียบแล้ว โอ้โหนี่ครับ โอ้โห หาฝ่ายจัดที่ทุ่มเทกับการแข่งขันแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับอย่างวันนี้ผมมาเนี่ยเที่ยงครึ่งครับพี่เท่ง ไม่เจอใครเลย ต้องมาช่วยอีก โอ้
จัดแล้วจัดเลยฮะ
ครับผม
เดี๋ยว
โอ้นี่ครับฮะ เดี๋ยวเขาพักอีกนะ
ใช่ครับ
ไอ้ไม้ตัวนึงนี้
ตอนนี้พอจับไมค์แล้วไม่มีใครวางเลยตอนแรกอะตอนช่วงเช้านี่ไม่มีใครกล้าจับเลย
เออ นี่เอ็นขึ้นมานี่แล้วแม่งไม่มีใครมาเปลี่ยน
ใช่ครับ พอตอนนี้จับแล้วเป็นไงครับ
ไม่วาง โอ้โห เอาจังหวะนี้ ว่าไงครับ
โอ้โหควายลูกนี้โอ้ไม่ฟาวครับ
เออโอ้
ฟังเสียงนกหวีดกรรมการนะครับ
ก็นักกีฬาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุดเล่นนะครับต้องฟังเสียงนกหวีดเท่านั้นนะครับ
ครับผมไม่ใช่ไปฟังเสียงนกพิราบไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับฟังเสียงนกพิราบ
กุ๊กรูกุ๊กรูนี่ก็ไม่ใช่นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ถ้าไม่เข้าใจขอคำอธิษฐานได้ใช่ไหมครับอ๋อ
อธิบายอธิบายอธิบายโอ้ขัดใจกันมาลูกนี้ไม่ไงโอ้ย นี่นะความเก่าของเจ้าประภาสเจ้าบอย สูงโปรดชะลุตุดบอดนี่นะเจ้าบอยของเราประภาสภูระหง
มองไกลๆในประภาสนี่ก็เหมือนแกลี่เหมือนกันมองไกลแกลี่ไปวันแล้วขวามือ แกลี่ ตอนแรกจะมีธุระ
เออพี่น้องกันหรือเปล่า
เออพอเดินแซวแล้วไม่คุยเลย
เอาละลากมาจะโอ้โหติดเจ้าปังนะปังคุงนักเตะจากแดนที่อุทัย
โอ้ ญี่ปุ่นนะ
ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นคาริสมิเตอร์
แดนอาทิตย์อุทัย
แดนอาทิตย์อุทัย
ธานี แม่งมาอยู่ประเทศไทย
โอ้โห เอาละครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกผลสกอร์ไงน้อย
ถูก หนึ่ง
หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ระหว่างลูกเต่า เอฟ ซี นะฮะ
อ่าเล่นเกมหน่อยเล่นเกมเล่นเกม
พบ
ไม่ต้องใช้น้ำหนักผมแล้ว เอาเล่นเกมครับแจกเสื้อ แจกเสื้อของทีมน้องพรีเมียร์นะครับน้องพรีเมียร์อ้าว เล่นเกมหน่อยเล่นเกมเล่นเกมเล่นเกม
อ่านะเล่นเกมเล่นเกมเล่นเล่นตัวไหนตัวไหนมีตัวไหนมาแจก
น้องพรีเมียร์กับปทุมคงคา
อ่า
เออ
เสื้อเสื้อนี่สนับสนุนจากใครครับ
อ่า
เสียมดเอฟซี
เสียมด
บาบิโลน
เปิดกี่สาขาก็เดี๋ยวเรือเขา
ก๋วยเตี๋ยวเรือยี่สิบสี่ชั่วโมง
เอางี้ดีกว่า
สองสาขา
ลวก ลวกไม่พักผ่อนเลยใช่ไหมครับ
ผมผมรับห้าคนดีกว่าห้าคนเอาแค่ห้าคนพอ
เปล่า เอาห้าคน
ห้าคนเอาปทุมคงคาก่อน
เออ
ห้าคนห้าคนนะรับสมัครห้าคนครับผม
เอา
อ่าแจกเสื้อนะฮะ
ผู้หญิงผู้ชายไม่เกี่ยง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเพศวัย
เออตอนนี้
ได้หมดได้หมด
ตอนนี้เสมอภาคกันแล้ว
เสมอภาคกันแล้วอ่า
อ่าโอเค เอาแจกสองตัว
ห้าคนห้าคนบอกห้าคนห้าคนเชิญเลยฮะเชิญ
เอา นับถอยหลัง
อ่า
นับถอยหลังห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
ศูนย์หมดเวลาไปของการฝ่ายจัดไปแล้วไปกันยาวมาแล้วมาแล้ว
ศูนย์ เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
อ่าผมขอลูกบอลลูกหนึ่งครับพี่โต้ขอลูกบอลลูกหนึ่ง
นั่นพี่โตบอกไม่ช่วยกูเก็บเสือกของอีก
อ่า
แต่คนนี้เขาเป็นผู้จัดการเก่งนะจ๊อบ
ง่ายๆนะพวกเราง่ายๆห้าคนห้าคนเข้าแถวเลยห้าแถวเข้าแถวเลยลูกเข้าแถวนะ
ชอบการเก่ง เออกติกามีอยู่ว่า
ง่ายๆยิงบอลจากมุมนี้
ไปเข้าประตู
ไปนู่นเข้าร้านพี่ร้อยร้านพี่ร้อย
อ๋อ เออเฮ้ยประตูประตู
ประตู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 
จะไปกินเย็นตาโฟแล้วไงเออเอ้าใครก่อน
อ้าว ให้ก่อนอ่ะเชิญเลยเชิญเลยอ่า
เออ กี่คนแล้วนี่กี่คนแล้วเนี่ย
ห้าไอ้คนแล้วเนี่ยไอ้นี่มันที่หลังมาเนี่ยไอ้โกเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยอนุโลมอนุโลม
อนุโลมไหม
อนุโลม
อนุโลมอ่า
สองคนเป็นเท่าไหร่เป็นเจ็ด
เป็นเจ็ดครับ
อ่า
เอ้ามาต่อท้ายมาต่อท้าย
ดูก่อนเลยคนแรกจะบุกจะบุก
มาต่อท้ายเอ
อ่า แค่เล็งเข้าประตูนะ
โกบอกว่าตอนแรกกูเล่นแต่โอ้โหกูเล่นดีนะแต่ว่าเตะจุดโทษไม่เข้ากูโดนด่าอีก
เอาเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
เฮ้ย
ไปมึงไปเลยไป
ไอ้พูด
ไปกับทีมมึงได้เลยไป
พูดพูดไม่เพราะพูดไม่เพราะต้องสุภาพนิดหนึ่ง
อ่าต่อไปนิดนึงต่อไปใครครับอ่า
ครับ เออ
นี่นะครับประเทศท่าแหส่งเข้าประกวด
เฮ้ยอันนี้
ดาวรุ่งหรือเปล่า
อันนี้ตัวหลีกหรือเปล่า
ไม่รู้หลีกไหนไม่รู้ตัวนี้
เดี๋ยวมาดู
โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
กูว่าแล้วทำไมมึงไม่ติดทีมท่าแหเพราะมึงอย่างนี้นี่เอง อ่านะฮะต่อไปต่อไปมาเลย
เอาคนที่สาม
โอ้โหเดอะวูฟ
อันนี้คอปเปอร์นะคอปเปอร์
ชื่อเสียงเขาดังนะทีนี้เดอะวูฟที่ทุ่งแม่เก็ต
ดัง ดัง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 
ดังปึ๊บ เอานะฮะ แล้วเบอร์เจ็ดด้วยถอนหายใจอย่างโรนัลโดโอ้โหไปมึงไปนั่งดูที่เดิมเหมือนเดิมไป เชิญครับต่อไปโอ้โหนี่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 เจ้าน็อตเจ้าน็อตของเรา
เอ อ
อ่าเจ้าน็อต
อันนี้เราเอาแบบไหนคือถ้าเตะโดนก่อนให้เลือกไหมหรือไม่ให้เลือก
เอานี่เลยแจกนี่เลยแจกนี่เลยอ่านี่เลยนี่เลยนี่เลย
อย่างนี้เลยนะ ถ้าอย่างนั้นก็เป็นของผมเหมือนเดิมเสื้อตัวนี้
อ่า
อะไรนะ
เอาครับเจ้าน็อต
ไม่ต้อง อย่างนั้นก็เตะไม่เข้าก่อนแล้วมาอีกรอบหนึ่งเออรอบนี้เตะไม่เข้าไปก่อน
หมดเวลาแล้วลูกเอ้ย
สามทุ่มมึงจะได้ยิงไหมเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปไปกลับไปนะอ่า เจ้าบอลอีกแล้วเมื่อวานเขาก็ได้ไปหรือเปล่า ได้ไปหนึ่งตัวนะเจ้าบอล
นี่เตะบอลไม่มีค่าตัวต้องอาศัยมาเตะเอาเสื้อนี้ไปขายต่ออีก
สงสัยสงสัยนี่เจ้าบอลเจ้าบอล
เออไม่มีค่าตัว เพราะว่าเจ้าของทีมแม่งเอาเสื้อมาแจกหมดแล้ว
เจ้า เอฟ ซีบาบิโลนดูเจ้าบอลเจ้าบอลอ่า
กำไรที่ได้จากการขายก๋วยเตี๋ยวเรือเอามาแจกเสื้อหมดแล้วเออ
โอ้โห
แม่งเฮ้ย
ลุ้นมึงอย่างกับลุ้นหวยอ่ะ
คน คนทั้งสนามต้องมาลุ้นไอ้บอลคนเดียวเฮ้ย
คือทั้งสนามสายตาดูมึงเอา
เฮ้ย
ไป
กลับบ้านไป
มึงไปไปกับผู้จัดการทีมมึง
<laughs>
มาแล้วเจ้าโก
เอ
อ่า
อ นี่นี่ผมขอดูท่าเจ้าโกหน่อยได้ไหม
ยังไง
ตอนเดินมาไอ้บาสผลักมาเฮ้ยมึงเนี่ยไม่กล้ามาพอปุ๊บเขาเรียกเจ้าโกเดินมาก่อนไอ้บาสอีก
วิ่งเออ อ่า เอานะครับ
เอา
อ่าดูกัน
เออ
ปึ๊บ เฮ้ยเจ้าเอ้ยโอ้โห
เออ
ไป เป็นไงครับเป็นไงเป็นไง
ตาบาสตาบาส
คนสุดท้ายนะรอบนี้
คนสุดท้าย
คนสุดท้ายรอบนี้นี่ไงไม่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 มีไหม
ขออีกอ่ะอ๋อ ขออีกคนหนึ่ง
อ่ามีเดินมาต่อแถวเลยครับเดินมา
ขอกี่คนขอกี่คน
เอางี้อาจารย์ถ้ายิงเข้าแล้วคือจบเลย
อะ จบโอ้ถ้าไม่เข้าวันนี้ไม่ได้แจกเนี่ย
อ่าคือ
เอาแค่สองคนนี้พอ
ใครยิงเข้าใครยิงเข้าคือได้ไปเลย
จบ อ่าถ้าไม่ได้รอบหน้า
รอบหน้ารอบหน้ายังมีเล่นโอเค
เออเพราะตอนนี้เสียเนยดัดนิ้วรอผมแล้ว
อ่า
เออดัดนิ้ว
ใช่ครับผมเจ้าบาส
เออ
เป็นไง โอ้
เฮ้ย
ยเจ้าบาสได้ไหมนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้กุญแจรถนะครับ กุญแจรถยี่ห้อนิสสันถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็น โอ้โหรถกระบะนะ รถกระบะครับเพราะว่า เป็น เป็นแคลรี่บอยเนาะกระบะแคลรี่บอยนะครับ มีหลังคาล็อกด้วยนะครับนิสสันนะครับมาได้เลยนะครับ ตอนนี้กุญแจอยู่กองอำนวยการหรือไม่ถ้ารถนะครับรถเจ้าของกุญแจนี้นะครับถ้ารถได้ยินเสียงประกาศนี้ให้รถขยับมารับกุญแจ แจด้วยที่กองโดยการโอ้โห ครับรถนิสสันนะฮะรถนิสสัน
อ่านี่สายของใครนะกุญแจรถท่านใดหายนะฮะดูด้วยนะฮะกลับบ้านไม่ได้นะฮะกลับบ้านไม่ได้นะครับ
เป็นแบบ เป็นกระบะแคลรี่บอย
เป็นกระบะแคดิโอสีอะไรอาจารย์รู้ไหมไหม
โอ้โห ดูกุญแจที่เขารู้สีรถด้วย ไม่รู้กระบะแคลรี่บอยกันแล้วกันนะครับ
อ้าววันนี้ผมเห็นผู้อ่าผู้สนับสนุนเรามาฟาพี่กี้พี่กี้พี่โอ๊ตนะ
มามายัง
มาแล้วมาดูแล้วเมื่อเช้าเห็นลงไปวิ่งด้วยที่หน้าด่าน
ก็ เมื่อกี้พี่โอ๊ตมาเพราะอะไรเปล่ามาเพราะว่าไอ้ร้านที่
น้องแผงแผงของชม
แยก เออแผงขนมโทรมาบอก
ว่า
ทำไมไม่ติดป้ายใหญ่ๆเขาเลยไปแผงขนมกันหมด
โอเคครับกลับมาช่วงเอต่อ
โอ้
สกอร์เวียนยังไง
หนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะ
อ่า
และตอนนี้นะฮะแดดล่มลมตกแล้วนะฮะ
ลมตกเอาละอากาศดีแล้ว
บรรยากาศความสนุกกำลังจะเริ่มมาแล้วฮะ
เอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มเยือนสะเทือนแน่นอนบอกเลยวันนี้ เงินรางวัลไม่สูงแต่ถ้วยเงินแสนแน่นอนปล่อยจัดเด็กเร็วไง
ขวาลูกนี้โอ้
โอ้โห
หลอดไฟฮะ
ไอ้เจ้าบอย
ระวังนะครับอย่าโดนป้ายนายกตีนะครับ
ยังไงนะโอ้โหตาตาตาขวางดูนะ
ผมไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้นะผมผมรักมากเลยนะคนนี้
รักที่สุดรักที่สุด
ครับผม
นี่เจ้าบอยเบอร์ห้าลูกทีมของจานเอลเกประภาสคุณโอ่ง
แต่ถ้าทีมประสิทธิผล
โอ้โห
เขาจะรักรองติ๊ก
ก็จะละอ่าถ้าถ้าแดงถ้าแดงก็จะเป็นนายกนะ
นายกนายกถ้าแดงก็รักนายก
อ่านายกบอกว่ากูพอแล้ว เจ็บเยอะแล้ว
แล้วก็พิเศษเทียนหอม
พี่เสกบอกว่าทุกวันนี้กูจะใจได้กับพวกมึงกูต้องหลอมเทียนแล้วเทียนภาษาแล้ว
เอาครับมาดูจังหวะนี้
ดูต่อเจ้าบอยไปเจ้าบอยเจ้าบอยเราจะมาเจ้าโตโอ้โหลูกนี้ไงเรายิงเอาแล้วปิดครึ่งพันไถตึ๊บเจ้าโต
สรุปแล้วเขาทำอะไร
เขี่ยบอลที่เฉยๆแหละ
ไม่เขายังไม่ทันทำอะไรเลยบิดดึงขึ้นใสเฉยเลย
คือแบบว่าให้คนมาสนใจในเกมอ่าผู้ชมมาชมในเกม
อ๋อ ครับผม
ก็ผัดกันลุกผัดกันรับอยู่นะฮะ
ตอนนี้ผมมองไปเห็นแต่เก็บบอลแล้วตอนแรกก็นั่งเก้าอี้แหละ
ตอนนี้ อ่าถ้าว่าคุยกับหมาแล้วคุยกับหมาแล้ว โอ้โห เอานะตั้งแต่ผ่านมาในรอบนี้ยังไม่มีลูกจุดโทษนะ
ยังคู่นี้
ยังไม่มีลูกจุดโทษนะอาจารย์นะ
คู่นี้ไม่แน่
ไม่แน่นะยังไม่มีลูกจุดโทษเพราะสูสีกันเหลือเกินนะ เอาตัดบอลได้ โอ้โหเจ้าโตยังไงกรรมการไม่ว่าอะไรนะดอกไพรเจ้าเจมส์ครึ่งบิดครึ่งไถดึง
สรุปแล้วเขาทำอะไรครับ
เตะ เตะบอลหน่อยเฉยๆนี่แหละ บอยเจ้าบอย เจ้าบอยเอาโจโจ้ เจ้าบอยทีหนึ่ง เจ้าโจ ไปก็ว่าโอ้โหติดตาเองนะประการหลังสุดแก่งของเรา เจ้าเอ็กเอาละเจ้าโต
โอ้ ลูกดี
เรียบเรียบร้อย
โจ้ครับ พรเทพครับ
พรเทพนะพรเทพ
ไม่ธรรมดานะครับ
เอาแล้วนะ scoreboard ด้วยฮะคุยกับหมาแล้ว scoreboard ขึ้นด้วยฮะ ไม่ลุกแล้วเอาลูกเต๋าแล้วเปิดเกมเจ้าเจมส์ ทัชบอล จะไปบอล ขยับจะได้บอลขยับ เตะทีหนึ่งเตะมุมทีหนึ่ง
ถ้าวันนี้ทีม เอฟ ซี ยางยูงนี่ขาดคู่เหินนะฮะ
ใจอ้าวเพื่อน
เออคู่เหินไม่
เจ้าบังไม่ใช่บุญเจ้าบังดึงบิดขึ้นดูทีละสเต็ปนะคล่องเหลือเกินนะตัวนี้ดูนะดูยืดกลับไปจัดเอก จัดเอกต้องไงจัดเอกบีบมาเจ้าเจมส์ เจมส์บิดซ้ายดึงอยู่ยังไงตั้งมาที่จัดเอก บอลที่ปังคุงปังคุงทำไง จะไปไปยิงโอ้โห ประพาสบอกโอ้ยมึงดูด้วยเฮ้ยหามาหลายครั้งแล้ว บอลไปเจ้าเจมส์เอาบอลลง ไปเตะง่าย ขึ้นจัดเอก บอลจะไป บอลสะดุดนิดนึง จัดเอกเอาแล้วเจ้าเจมส์ ปังคุงหนึ่งสอง โดนตัดได้เอาแล้วบอลจัดเอก จัดเอก เจ้าเจมส์ ยังไงโยกยังไงเจ้าเจมส์ลอกยิง ทัชบอล
แม่เดี๋ยวนี้เริ่มอินเตอร์ซะด้วยนะ ทัชบอล
ทัชบอล
ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็ฉลับออกนั่นแหละครับ
แฉลบแฉลบแฉลบ
แฉลบนี่
อ่าแฉลบ
ไม่ธรรมดา
บอยจันเอกไหนมาที่จะไป
แต่ผมชอบเสื้อนี้มากเลยเนี่ย
เสื้อไหน
เนี่ย
ไอ้นี่ผมเดี๋ยวผมว่าผมจะเอาบังเกิดนะใครเล่นเกมอะไรแต่ผมเดี๋ยวผม
ไป น้อง น้องที่หน่วย
พูดง่ายๆผมเอาเลยดีกว่า
เนี่ยไซส์ L เนี่ยผมใส่ได้ไปแค่หัวไหล่เลย
เป็นเสื้อแบบไอ้แบบสเต็ป
ไซส์ดึงออกไม่ได้
กีฬาหรือเปล่า
ไม่ติด
ก็ผมก็อยากดูอะถ้าเหมือนกันผมอยากให้เจ้าด้านะเจ้าด้าใส่เสื้อเอี๊ยมเหมือนกัน
ว่า
ตอนนี้นะครับผมรอดูเจ้าด้าอยู่ฮะเดเคด้าครับ
ไพ่ใบสุดท้ายหรือเปล่า
ใช่ครับ
ตอนนี้ในสังกัดเรามังคุดอะคาเดมี่เจ้าฟิล
เอาแล้วเจ้าเอ็ก
เจ้าฟิลรอดไปแล้วหนึ่งคน
ตอนนี้เหลือใครครับ
ได้แชมป์ไปแล้วเหลือเจ้าฟุก
อ่าอยู่สิบห้าปีปาพีวิทยาคารนะครับคว้าแชมป์ไปแล้ว
เออ เหลือสิบเจ็ดปีนะครับสิบเจ็ดปี
ก่อนน้องๆหนูๆแถวนี้ทั้งนั้นแต่ว่าจะเป็นเจ้าเจ้าฟิล
ครับผม เออฟุก
อ่า เจ้าฟุกเจ้าฟุกนี่ก็ยังรอรอชิงหรือเปล่า
รอรอรอบตอนนี้รอบรองอยู่ครับ
รอบรองรอบรองนะที่สนามอ่ะช็อกกี้ฮิลสเตชัน บอลเจ้าเอบอยบอยกูพา เจ้าเอ เอาแล้วยังยุงดึงแล้ว
ดึงบอลเหรอ
ดึงเกมแล้วเล่นเวลาแล้วเอาแล้วไถมาเต้
อ๋อ
โอ้โห
ผมอยากรู้ว่ารู้สึกยังไงเวลาเบอร์โทรเข้ามาแล้วกดปุ๊บเจอหน้าตัวเองในโทรศัพท์ โอ้ อะเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ กุญแจรถนะครับนิสสัน นะครับนะรถกระบะนะครับแคลรี่บอยนะครับ แคลรี่บอยนี่มันหวานป่ะ ไม่ใช่นะอันนั้นเฮลบอยนะครับเอออ่ารถกระบะนิสสันแคลรี่บอยนะครับกุญแจหายนะครับเอ้าเรียบร้อยไปแล้วครับ
โอ้โหครับสามประตูต่อหนึ่งแล้วนะฮะ
ใครยิงเนี่ยเบอร์สิบเอ็ดใช่ไหม โจหรือโจ โจครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ สามประตูต่อหนึ่งครับ เอฟซียังกันยุงก็
ตอนนี้ฮะลูกเต่าเหนื่อยแล้วนะฮะเวลาก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะฮะ
เอาละครับตอนนี้ทำเนียบดาวซันโวนี่ก็น่าจะเป็นเจ้าโบ้นะ สามลูกใช่ไหม หรือฟาบิน เบอร์เจ็ดยิงกี่ลูกสองลูก สองลูกนะครับ เป็นเจ้าโบ้นะครับของทีมขับเบน ยิงไปแล้วสามลูกครับ เอาแล้วตอนนี้ สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับรถ Isuzu Mu X นะครับ ป้ายทะเบียนสามขอไข่ผอพึ่งสามห้าเก้าสองกรุงเทพมหานคร นะครับขอให้ท่านไปที่รถของท่านด้วยนะครับไปขยับรถนิดนึงครับพอดีจะมีรถออกนะครับ เอาแล้วครับตอนนี้สถานการณ์บีบให้ต้องส่งเดเคด้าลงมาครับ
ไพ่ใบสุดท้ายฮะ
เพื่อสร้างโอกาสทำประตูครับ
ยังไม่รู้ว่าเปิดออกมาไพ่ใบนี้จะเป็นอะไรแต่ผมมองว่าเป็นโจ๊กเกอร์ฮะ
หวาน แหมเป็นเอกก็ช้ำใจนะเป็นแต้มเดียวก็ช้ำใจนะอยากจะสู้สักหน่อย โอ้โหตอนนี้ มาแล้วครับ
นี่ครับเดเคด้าฮะเดเคด้าสตั๊ดบินฮะ
นี่ตอนนี้ ตัวหลักของ เอฟ ซี ยังยุงยังลงไม่ครบนะครับตอนนี้สะสะทอนเกื้อดีครับมาแล้วครับ เจ้ามิ้นนะครับ
ต้องบอกว่าทีมนี้ตัวแน่นมากใช่ไหมครับอาจารย์หนุ่ย
ใช่ครับ
ดีกรีไม่ธรรมดาครับแต่ละคนในทีมนะครับ
นี่ขาดครูเหินอีกคนหนึ่งครับ
ครับ ขวาลูกนี้โอ้โห
โอ้นี่ลูกซ้อมเลยนะลูกซ้อมนี่เลยนะคือตอนซ้อมก็อย่างเงี้ย
ใช่ฮะ ใช่
ตอนเล่นก็
ตอนแรกตอนแรกก็
อย่างนี้ แต่ผมนึกว่าตอนซ้อมทำได้ดีกว่านี้เปล่าเลยเอ้าจังหวะนี้ยังได้อยู่พงศธรวิริยะกสิกรมาที่สันติ สันติว่าไงสันติยิงโอ้
ขวาลูกนี้โอ้โห
ย อาจารย์กรยิ้มทำไมครับ โอ้โหห้าประตูต่อหนึ่งครับ
ยืนโอ้โหยืนก็จะเต็มประตูแล้วฮะเดเคด้า
เอาละครับจังหวะนี้
ลูกเต่าต้องเล่นเกมนะฮะตอนนี้เวลาเหลือน้อยแล้วนะฮะไม่มีที่ว่างให้สำหรับผู้แพ้แล้วครับรอบนี้ครับ
บอลอยู่ที่ ลูกเต่าครับ มองไกลๆนึกว่าชุดการท่าเรือนะเนี่ย สีส้มน้ำเงินเลย เฮ้ยโอ้โห
ทัน
แม่งหลอกโคตรเนียนเลย โอ้โหแม่งหลอกว่าจะเตะโดน ไม่ได้ว่าหลอกว่าส่งไปยิงนะหลอกว่าจะเตะโดน
หรอ คู่ต่อไปฮะ อันนะฮะจบคู่นี้นะฮะเป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายใช่ไหมครับคู่นี้ต่อไปเป็นรอบแปดทีมครับ เป็นการพบกันนะฮะระหว่าง เอฟ ซี บาบิโลนครับ กับหจก.ประสิทธิพรนะครับ มันแน่นอนครับคู่นี้ครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับ